ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ 5 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 กว่า 23 ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 026575757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ 100% จากธรรมชาติ
สำหรับพ่อแม่สำคัญที่สุดคืออนาคตของลูก ถ้าเราไม่คิดลงทุน ต่อไปจะมีเงินส่งเขาเรียนไหม ตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าจะเริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้
เตรียมพร้อมเพื่อคนที่คุณรักกับกองทุนเปิดกรุงศรี Life Stage Plus ที่มีการจัดสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะกับแต่ละช่วงวัย เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามโปรโมชั่นขอรับหนังสือชี้ชวนโทร 026575757 และธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลที่สำคัญของกองทุนให้เข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
11:31 น.นะครับก็เป็นการพลิกชีวิต Money Makeover มาอยู่คุณนะครับผมราชพลวณิชกับคุณเฟิร์นศิริยาอิสระภักดีสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
สวัสดีค่ะพี่โก้ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับวันนี้แหมเห็นสีเขียวกระจีนี่ค่อนข้างจะใจชื้นขึ้นมาหน่อยไหม
สดใส ถูกต้องเลยค่ะหุ้นไทยก็บวกได้ตามเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการปรับขึ้นมาสดใสทีเดียววันทำการกลางสัปดาห์แบบนี้นะคะล่าสุดเซ็ตเนี่ยขยับขึ้นไปเกือบ10 จุดนะคะ 1,388.66 ค่ะขยับขึ้นมาได้นะคะด้วย volume 17,600 ล้านบาทแต่ว่าห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มี volume หนาแน่นก็สลับเคลื่อนไหวทั้งแดนบวกและแดนลบนะคะอย่างจัสมินนะคะราคาไม่เปลี่ยนแปลง5บาท75 สตางค์ปตท.ได้ขึ้นไป3บาทนะคะอยู่ที่263บาทธนาคารกรุงไทยนะคะขยับขึ้นไป10สตางค์18บาท30 สตางค์ส่วน AJD ลงมานะคะ3สตางค์อยู่ที่1บาท68 สตางค์แล้วก็ CPF ค่ะขยับขึ้นไปได้30 สตางค์นะคะอยู่ที่19บาทถ้วนค่ะ
ครับก็อานิสงส์มาจากนู่นดาวโจนส์ขึ้นก่อนนะฮะดาวโจนส์ขึ้น
ค่ะ
2.42% เมื่อคืนนะ 390.30 ก็อยู่ที่ 16,492 นะฮะส่วน S&P NASDAQ ก็ขึ้นเฉลี่ย 2.51 2.73 พอมาเปิดตลาดเอเชียนี่ทาง ฮั่งเส็งนิเคอิเซี่ยงไฮ้ขึ้นกันหมดนะก็ดูเหมือน
ขึ้นรวดเลย
ตอนนี้ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าจีนเขาน่าจะโดบนะ ก็หลังจากที่เรื่องของตลาดหุ้นนี่ก็ดูเหมือน ใช้มาตรการไอ้ circuit breaker อะไรที่พูดกันไปนั่นเมื่อวานแล้วนะฮะแล้วขณะเดียวกันก็มีข่าวเรื่องจะมาอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในโครงสร้างพื้นฐานลงทุนกันมือมาอีกนะฮะก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่าคนก็เลยเริ่มมองว่ายังไงพี่จีนเขาคงพยายาม
ค่ะ
soft landing ให้ได้นะฮะ
เต็มที่นะคะนี่ก็อีกเองเนี่ยวันนี้ก็ขึ้นไป บวกได้มากที่สุดนะตั้งแต่ปี 2008 เลยนะคะถือว่าเป็นการปรับขึ้นมาเคี้ยวสดใสทีเดียวค่ะ
ครับ ส่วนน้ำมันนะฮะในเม็กซ์ตอนนี้ขึ้นมานิดหน่อยอยู่ 46.19 เหรียญต่อบาร์เรลเบรนท์ 49.80 นะฮะส่วนทองคำก็เป็นธรรมชาตินะฮะก็จะไม่ค่อยไปไหนแล้วในยามที่หุ้นขึ้นก็อยู่ 1,124.17 เหรียญต่อทรอยส์ออนนะฮะ
ค่ะแล้วก็เมื่อวานมีตัวเลขเศรษฐกิจยุโรปที่สดใสนะคะหนุนให้ภาพรวมวันนี้ปรับตัวขึ้นได้นะคะก็คือ GDP ยูโรโซนไตรมาส 2 ค่ะรายงานออกมาอยู่ที่ขยายตัว 1.5% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะคะซึ่งก็มากกว่าที่คาดว่าจะโตได้แค่ 1.2% ส่วนการส่งออกของเยอรมนีก็โตได้ 2.4% นะคะมากกว่าคาดที่ 0.7% การนำเข้าก็โตขึ้นเช่นกัน 2.2% นะคะคาดการณ์ว่าจะโตแค่ 0.5% ซึ่งทั้งการส่งออกแล้วก็นำเข้าของเยอรมนีเนี่ยถือว่าสูงที่สุดนะตั้งแต่เริ่มเก็บข้อมูลหรือว่าตั้งแต่ปี 1991 เลยทีเดียวทำให้เกินดุลการค้าไป 22,800 ล้านยูโรก็ถือว่าทำให้เมื่อวานนี้ยูโรเนี่ยบวกขึ้นก่อนที่อเมริกาจะเปิดเลยนะคะ
ครับ ส่วนวอร์เรน บัฟเฟตนี่เห็นให้สัมภาษณ์บลูมเบิร์กมั้งบอกว่าเขามองจีนในระยะยาวนี่น่าจะ bullish นะ ก็อาจจะทำให้คนเริ่มอ้าวเฮ้ยไปเก็บหุ้นจีนกันเถอะอะไรประมาณนั้น
ใช่ ใช่แล้วก็ให้สัมภาษณ์ CNBC ด้วยบอกว่าถ้าตอนนี้นะมุมมองเขา 4-5 เดือนข้างหน้าเนี่ยเขาจะซื้อหุ้นอีก 30,000 กว่าล้านเหรียญทีเดียวมีเงินสดรออยู่แล้วก็ boost up ความเชื่อมั่นมาอีกนะคะดูเหมือนทุกอย่างเนี่ยจะกรูกันเข้ามาเป็นเชิงบวกหมดเลยเมื่อวานนี้ก็เลยวันนี้
ครับ เวลามันมามันก็มาแบบเนาะ
ก็เลยรับอานิสงส์กัน <laughs> บวกส่วนหน้าค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมาพูดกันถึงเรื่องหนึ่งซึ่งว่าจะพูดอยู่หลายครั้งนะคือเกี่ยวกับเรื่อง ถ้าสังเกตในตอนนี้เวลาเราเปิด Facebook อะไรเนี่ยนะฮะเราก็จะมีไอ้พวก ข้อความที่สร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นอะไรต่างๆให้กับเรามากมายเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องนี้สักนิดหนึ่งพอดีอ่านเจอบทความของคุณกำพลสุทธิพิเชษนะแกอยู่ KBank มั้ง นะก็พูดถึงแรงบันดาลใจมีวันหมดอายุแต่ว่าผมอาจจะมาเพิ่มเติมแง่มุมบางอย่างเข้าไปด้วยนะฮะ
ได้เลยค่ะงั้นพักกันก่อน
เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ 5 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 กว่า 23 ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 026575757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ 100% จากธรรมชาติ
พี่คะกองทุน BCARE และ BCARE RMF ของบลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด8ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี IMF ก่อนตัดสินใจ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
กลับมาคุยกันนะครับคุณเฟิร์น
ค่ะ
ว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องแรงบันดาลใจคุณก็ค่อยตามผมมา
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะพี่โก
<laughs> คุณเฟิร์นนี่เด็กๆฝันเป็นอะไร
โอ้
เอาเด็กๆพยาบาล
อยากเป็นพยาบาล ใช่เพราะว่าตอนเด็กๆพอดีคุณพ่อป่วยแล้วก็ไปโรงพยาบาลไปเฝ้าไข้แล้วก็เห็นการทำงานที่พยาบาลรู้สึกว่าดีจังเลยใส่ชุด
ประทับใจว่างั้น
ถูกต้องเลยอยากเป็นค่ะ
แล้วมันหายไปตอนไหนอ่ะ
แต่ไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> หายไปตอนที่จะเรียนต่อม.ปลาย
อืม
ก็จริงๆน่ะตอนนั้นเนี่ยกำลังเรียกศิลป์คำนวณกับ
อืม
วิทย์คณิตใช่ไหมคะ
ฮะ
แต่ด้วยความที่ชอบเลขมากแล้วก็รู้สึกว่าถ้าได้เรียนเลขแบบโฟกัสที่เลขเนี่ยน่าจะมีความสุขมากกว่าก็เลยไม่ไปเรียนวิทย์
อืม
ไปเรียนศิลป์คำนวณแบบเพียวๆเลขกับไอตัว art เลยก็เลยกลายเป็นว่าไม่สามารถจะไปต่อได้อยู่แล้วนะคะก็เลยหายไป
อืมอ่ะแล้วชอบศิลป์คำนวณแล้วกลับเป็นอะไรตอนนั้น
ก็ไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดเป็นจริงเป็นจังแล้วก็แค่ชอบเลขคือรู้สึกว่าตัวเองชอบเลขอะอะไรก็ได้ที่ทำงานแล้วเกี่ยวกับเลขก็เลยไปเลือกเศรษฐศาสตร์นะคะตอนนั้นเลือกเศรษฐศาสตร์กับบัญชี
อืม อืม อืมอืม
คือชอบเลขมากชอบแก้โจทย์แบบเลขประยุกต์อะไรเงี้ยมีความสุขทุกครั้งที่ทำสำเร็จ
อืม เอาก็ใกล้ๆเรียนจบ ฝันว่าจะทำอาชีพอะไร
ใกล้ๆเรียน คือไม่สมัครไม่ได้สมัครงานเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งคือไปเป็นสตาฟในงานอบรมนักลงทุนรุ่นใหม่แล้วที่เขาชวนมาทำที่สมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยเลย
อ่าฮะ อืมอืม อืม
ไม่มีโอกาสได้สมัครเลยไม่ดีโอกาสได้หางาน
อ๋อก็เจอสิ่งที่ชอบ
ใช่
อืม
ไปอบรมเรื่องการเงินแล้วก็รู้สึกว่าชอบ
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับแวดวงเนี้ย
อ๋อ
แต่ไม่ชอบเป็นนักวิเคราะห์ไม่อยากเป็น fund manager
อืมอืมอืม
แต่อยากชอบพูดก็เลยแบบไปมา
ก็ พอนั้น พอนั้นก็เรียกว่า หาตัวเองเจอ ในช่วงนี้นะกำลังรอยต่อจะจบการศึกษาเนี่ยก็เจอสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบเนาะ
ค่ะ ถูกต้องพอสมควร
ส่วนว่า หลังจากนี้จะฝันจะไปไกลถึงไหนนั้นก็อยู่ในแผนเส้นทางเดินทางละ
ถูกต้องใช่ค่ะ อ่า แล้วพี่โก้ล่ะคะ
คือที่ชวนมาถามผมซะอีก <laughs>
อยากรู้อยากรู้
ผมนี่เด็กๆเหรอเด็กๆนี่ผมอยากเป็นนักกีฬา
อ่า แต่ว่าชอบเล่นกีฬา
ชอบเล่นกีฬาชอบเล่นฟุตบอลเคยฝันจะติดทีมชาติเขาเหมือนกันเนี่ยแล้วก็
อืม อ๋อจริงเหรอ
หลังๆเละเทะไงก็เลยปล่อยเนื้อปล่อยตัวก็เลยก็ไปคิดว่าตัวเองเก่งก็เลยแบบ
อืม
อหังการไปหน่อย
ไม่ซ้อมอืม
ก็เลยไปไม่ถึงฝัน แล้วก็ช่วงรอยต่ออุดมศึกษากับ
อืม
เขาเรียกอะไรนะมัธยม
ค่ะ
ตอนนั้นก็อยากเป็นสถาปนิก ชอบวาดรูป
อ่า อืม
แต่ก็ขี้เกียจอีก
เริ่มมา
<laughs> ก็เอ็นไม่ติดอีก ก็
อืม
ไปเรียนรามก็เออเอาอะไรให้จบเร็วเรียนรัฐศาสตร์แล้วมันดูหน้าตามัน universal หน่อย ก็เอาเลยไปเรียนรัฐศาสตร์เรียนไปเรียนมาเอ๊ะชักชอบแฮะ
อ๋อ
ก็พอจบมาก็เอ๊ะแล้วจะไปทำอะไรจะเป็นนักการเมืองเราก็ไม่ชอบนักการเมืองจะไปเป็นข้าราชการเราก็ไม่ค่อยชอบข้าราชการ เอาทำสื่อดีกว่าจะได้ด่านักการเมืองได้
อืม
<laughs> ก็เลยกระโดดเข้าวงการสื่อ
ต้อง อ่า
แล้วก็ไปมาก็เนี่ยมาหลงไหลกับอาชีพนี้ไปซะได้นะฮะ
ค่ะ แล้วก็มาทำสื่อ
ก็ผมชอบ อาชีพสื่อในแง่ที่แบบผมอาจจะเป็น กึ่งคนชอบเอ๊ะชอบสงสัยเพราะนั้นผมก็จะสนุกกับการที่จะสงสัยนู่นนี่นั่นไปเรื่อยแล้วก็พยายามปะติดปะต่อเรื่องราวทางนู่นทางนี้เอ๊ะ
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เราลงลึกไปเรื่อยๆแล้วมันสนุก
อื
อันนั้นคือในแง่สายอาชีพนะฮะ
ม อาชีพค่ะ
ถามว่าฝันไปไกลถึงขนาดไหนเคยยุคนึงนะฝันจะเป็นมีเดียโมกูกับเขาเหมือนกันนะ
อ่า
แต่ว่า ฝันได้แป๊บเดียวบอกมันยากเกินไหม <laughs> ก็เลยเอาว่าเป็นสื่อที่แบบ ให้คนยอมรับก่อนก็แล้วกัน
สื่ออิสระ
เอาเท่านี้ก่อนพอตัว
ค่ะ
อันนี้ก็ เรื่องที่ชวนคุยเนี่ยเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็มาอ่านเรื่อง แรงบันดาลใจมีวันหมดอายุของคุณกำพลแล้วก็ประกอบกับอ่านบล็อกของคนนู้นคนนี้บ้างเกี่ยวกับที่ตอนนี้ก็จะเขียนเรื่องพวกนี้กันเยอะใช่ไหม แล้วเราจะพบว่าไอ้แรงบันดาลใจหรือความฝันของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อืมใช่ค่ะ
แต่นี้ไอ้การเปลี่ยนเนี่ยมันด้วยอะไรมันด้วยวุฒิภาวะที่เติบโตขึ้นสภาพแวดล้อมข้อจำกัดต่างๆเนี่ยมันทำให้บางทีฝันบางอย่างเราหายไปเลยนะ
อืม
แต่ถามว่าลึกๆแล้วเราทิ้งความฝัน นั้นไปไหมเนี่ยโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าเราไม่ได้ทิ้งหรอก
อือฮึ
สังเกตง่ายๆบางครั้งเราจะฝันเกี่ยวกับเรื่องที่เราเคยฝัน
ค่ะ
เช่นคุณเฟิร์นอาจจะเคยฝันเรื่องพยาบาล ถึงแม้จะโตแล้วก็แล้วแต่
อาจจะนะคะ
หรือผมอาจจะเคยฝันเรื่องไปนั่งวาดรูปอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อืม
คือผมว่าเราเนี่ยจิตใต้สำนึกลึกๆเราเนี่ยมันยังมีอยู่
อืม
สังเกตง่ายๆเลยนะคุณจะเห็นไอ้รายการเรียลิตี้โชว์อย่าง The Voice เนี่ย
อืม
บางคนนี่เขาทิ้งอาชีพดนตรีเขาไปแล้วเขาไปทำอย่างอื่นแล้ว
ถูกต้องไปขายหมูขายอะไร
แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขายังคาใจอยู่นะ
อืม
ว่าแบบ ยังไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เพราะนั้นพอมีโอกาสแบบนี้เขาก็จะคว้าโอกาสแบบนี้ว่าเอามาลองสักทีหรือผมดู
อืม
X Factor ซีซั่นใหม่เนี่ยก็จะมีลักษณะแบบเนี้ยที่แบบ ไปทำอย่างอื่นแล้วก็มาที่สุดมาลองไล่ล่าหาความฝันดู
อืม
เพราะนั้นผมว่ามนุษย์เราเนี่ยมันจิตใต้สำนึกเนี่ยมันยังมีความฝันที่มันทิ้งไว้รายทางเนี่ยเยอะนะขึ้นอยู่ว่าเราจะไปเก็บ ความฝันพวกนั้นมาทำให้เป็นจริงได้เมื่อไหร่
อืม
ซึ่งถ้ามันจะทำได้เป็นจริงเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอย่างที่นโปเลียนฮิลเขาว่าไว้ใน Think and Grow Rich เนี่ยคือคุณต้องมีแรงปรารถนาอย่างรุนแรงพอ
อืม
แล้วคุณต้องศรัทธาในตัวเองไอ้เฟสเนี่ยนะฮะ แล้วก็ลงมือกระทำคือบางครั้งถ้ามันไม่ครบองค์สามเนี่ยไอ้ฝันพวกนี้มันก็จะไม่วันได้ เกิดขึ้นเป็นจริงได้คือมีแรงปรารถนาแต่ก็ดีๆรอๆไม่เชื่อมั่นในตัวเองกลัวนู่นกลัวนี่ใช่ไหมฮะเพราะนั้นก็ไม่มีเฟสต่อให้มีแรงปรารถนามีศรัทธาในตัวเองแต่บางทีก็เป็นมนุษย์ที่แบบผัดวันประกันพรุ่งขี้เกียจ
เกิดขึ้น ค่ะ อืม
มันก็ไม่
จริง
action เพราะนั้นไอ้ DFA มันไม่เป็นสามเหลี่ยม
อืม
ที่จะ
อืม
ผลักกันไปผลักกันมาแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่สามเหลี่ยมตัวนี้มันครบองค์ปุ๊บมันจะมีแรงผลักกันไปผลักกันมาแล้วมันจะเป็น multiply effect มันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆแรงปรารถนาคุณจะยิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อคุณเห็นว่าศักยภาพคุณแล้วคุณลงมือกระทำแล้วมันทำสำเร็จเพราะนั้นไอ้เป้าหมายของคุณมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานไม่ว่าจะเรื่องการเงินมหาเศรษฐีนักกีฬาดารานักร้องนักแสดงเนี่ยเขาจะมีไอ้ลักษณะนี้ที่มันผลักกันไปผลักมันมาตลอดเวลา
อืม
แล้วก็แน่นอนระหว่างรายทางเนี่ยมันก็จะเจออุปสรรคทั้งที่เป็นเรื่องของ emotion ที่เข้ามากระทบปัจจัยแวดล้อมต่างๆที่เราควบคุมไม่ได้บางทีมันเข้ามาหาเราใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเราอาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจเช่นเอ๊ะ มันจะสำเร็จเหรอเราจะ if อยู่ตลอดเวลา
อืม
หรือว่าถ้ามันอย่างนั้นล่ะถ้ามันอย่างนี้ล่ะคือมีความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลานะแต่เขาบอกว่าข้อ จำกัดพวกนี้มันเป็นตัวสร้างอุปสรรค เพราะนั้นเราก็ต้องฝ่าด่านไอ้พวกนี้ไปให้ได้หรือแม้แต่
อืม
อุปสรรคที่เป็นรูปธรรมเลยที่บางครั้งเราวางแผนอย่างดีเตรียมการอย่างดีแล้ว เราคิดว่ามันอาจจะมีอุปสรรค1 3 4 5เราจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกเราได้แต่ว่าบางทีมันมีสิ่งที่ไม่คาดฝันที่เป็นอุปสรรคเห็นมาโผล่ขึ้นมาระหว่างทางเนี่ย
อืม
แต่สำหรับคนที่มีไอ้สามองค์นี่มันครบอยู่ในตัวเนี่ยมันจะผลักต่อไปได้
ใช่ค่ะ จริงๆยากที่สุดมันว่าคือการเอาชนะตัวเองคือการไปชนะการแข่งขันนู่นนั่นนี่เนี่ยมันมีแรงผลักอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็บรรยากาศมันพาไปแต่ว่า
อืม อืม ครับ
ชนะใจตัวเองเนี่ยไม่ง่าย
ก็ดูง่ายๆฟุตบอลเมื่อวานเนี่ยถ้า
อืม
11คนในสนามบวกโค้ชบวกตัวสำรองมีความรู้สึกว่า 2-0 จบแล้วเนี่ยไม่มีทางตีเสมอได้เลยนะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อืม
ขนลุกเลยเพราะว่าเมื่อวานโหเสียงเชียร์ลั่นเลยค่ะ
อื
ไม่ว่าจะอยู่ไหนน่าจะได้ยินกันมีเพื่อนบอกว่าไปนั่งคือเขาบังเอิญไปอยู่ตรงหมอชิดพอดีแล้วก็ต้องอยากดูมากเลยนั่งดูพอจบเกมปุ๊บทุกคนกอดกันทั้งที่ไม่รู้จักกันคือผู้ชายนะคะกระโดดกอดกันเฉยเลย
ม ครับ อืม อืม คือมันเมื่อวานมันดราม่ามากในแง่ที่แบบตอน 2-0นี้ทุกคนคิดว่าแบบ
อืม เกี่ยวละ
รูปเกมก็สู้ไม่ได้
อืม
โดนนำไปตั้ง 2-0 ลึกๆและส่วนหนึ่งผมว่าเกือบทั้งสนามนะลึกๆคิดอยู่แล้วล่ะว่า สงสัยไม่ชนะ
อืม
แต่
แต่แล้ว
แต่แล้วเราทำจนเสมอได้คือไม่ชนะก็จริงแต่เสมอ
ใช่ต้องเชื่อก่อนนะคะ
ครับอ่ะเดี๋ยวกลับมามีตัวอย่างอีกอันหนึ่งให้เห็นฮะ
ใช่ ใช่ค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ 5 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 กว่า 23 ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 026575757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 หมายโม่ธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ 100% จากธรรมชาติ
พี่คะกองทุน B Care และ B Care RMF ของบลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด8ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี IMF ก่อนตัดสินใจ
ธุรกิจนำเข้าส่งออกของผมนะ อยากโต go inter แต่ติด เรื่องเงินเนี่ยนะฮะ
ธุรกิจสะดุดหยุดเพราะการเงินติดขัด ต้องสินเชื่อ SME พาโตโกอินเตอร์คล่องตัวให้วงเงินหมุนเวียน 300%สูงสุด 50 ล้านบาท มั่นใจได้ด้วยคำแนะนำแบบรู้ลึกรู้จริง ทั้งอาเซียนและทั่วโลก สินเชื่อ SME พาโตโกอินเตอร์จากธนาคาร CIMB ไทย โทร 026267777
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับเข้ามานะอีกตัวอย่างหนึ่งคุณเฟิร์นผมเอาให้เห็นวันนี้อาจจะเป็นคนกีฬาสักหน่อย
ค่ะ
คือผมเนี่ยเป็นคนชอบดูกีฬาและเทนนิสนี่ก็เป็นเล่นไม่เป็นนะแต่ชอบดู
อืม
แล้วก็มีเป็นดาวในดวงใจผมเลยเป็นต้องถือว่าเป็นไอดอลเลยก็คือเฟเดอเรอร์เนี่ย
อืม ค่ะ อ่า
คือผมเนี่ยประหลาดใจกับเขามากว่าโอ้โหอายุ34แล้วแต่พี่ท่านก็ยังสามารถคือทำท่าจะแย่ทำท่าจะแย่แต่ว่าสุดท้ายในทุกปีก็สามารถคว้าแกรนด์สแลมหรือว่า
ฟิต
แชมป์สำคัญสำคัญได้
ค่ะ
อย่างตอนเนี้ยกำลังแข่ง US Open อยู่เนี่ยนะฮะ ก็กำลังเข้ารอบตัดเชือก8คนเนี่ยนะ
อืม
ถ้าผมดูเส้นทางการ ต่อสู้ของเขานี่ไม่ธรรมดาเลยนะคือเขาก็เจอตัวแข็งๆมาโดยตลอดเนี่ย
อืม
แล้วก็จะสังเกตว่าแกเป็นขวัญใจของแฟนเทนนิสมากเลย
ค่ะ
คือนอกเหนือจากความที่แบบแกดูไปดูเท่แล้วดูแหมเล่นสวยเล่นดูเป็น sportsmanship แล้วเนี่ย
อ่าฮะ ปอดแมนอืม
ผมว่าทุกคนนับถือน้ำใจแกใจแกว่าแบบ
อืม
ขนาดอายุ34แล้วผมนั่งดูนี่ก็คือว่าแกคงมีแรงบันดาลใจ เหมือนกันว่าถ้าฉันสามารถคว้า US Open ได้ ก่อนที่จะวางแร็กเก็ตไปเนี่ยนะ
อื
มันก็เป็นอะไรที่คงไม่มีใครที่จะทำได้อย่างนี้
ม อืม
แบบเนี้ยในอนาคตได้ง่ายๆหรือการที่มีแชมป์แกรนด์สแลมตั้งไม่รู้เท่าไหร่ เนี่ยมันก็คือมันสร้างสมบารมี
อืม
เพราะนั้นก็แกก็เนี่ยพยายามจริงๆนี่ถ้าคิดจากรอบนี้มันรอบ8คนแล้วนะ
จริงค่ะ อืมอืม
ก็ อีก3นัด
อืม
ถ้าได้แชมป์ก็จะสร้างประวัติศาสตร์วงการเทนนิสโลกเลยนะฮะ
อ่าถูกต้อง
ก็จะตามลุ้นต่อไปฮะ
แต่ <laughs> เป็นกำลังใจให้แต่จริงๆทุกคนต้องชัดเจนในตัวเองจริงๆคุณเคยดู story ของ Taylor Swift จริงๆไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเพราะคนไม่ค่อยถนัดวงการบันเทิงอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่ก็เห็นความมหัศจรรย์ของสาวน้อยคนนี้คือยังเด็กอยู่มากแล้วก็ชีวิตเขาเนี่ยเขาชอบการที่จะเป็นไม่ใช่เป็นนักร้องนะเขาบอกว่าเขาเป็นนักดนตรีคือแต่งเพลงเล่นเองร้องเอง
อืม
เด็กๆมีค่ายดังนะคะมาเคยเสนอว่าให้เขาเนี่ยเป็นนักร้องของค่ายนั้นเป็นค่ายดังที่เด็กทุกคนใฝ่ฝันหา แต่ให้ร้องอย่างเดียวไม่ให้เล่นแล้วก็ไม่ให้แต่งเขาก็บอกว่าไม่ไป
อืม
คือเขามีความชัดเจนในตัวเองมากว่าถ้าไม่ได้ทำสิ่งที่รักจะไม่ทำซึ่งตอนนั้นก็มีผู้ใหญ่หลายคนเนี่ย
อืม อืม
บอกเขาว่าเอ้ยทำไมคือบ่นว่าทำไมเขาเลือกแบบนี้ทั้งที่เป็นโอกาสทองแต่สุดท้ายเขาก็พิสูจน์ว่าเฮ้ยถ้าเขาทำในสิ่งที่เขารักเนี่ยแม้ว่ามันจะผ่านมานานแค่ไหนแล้วก็แม้ว่ามันจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆยังไงมันก็สามารถประสบความสำเร็จได้ตอนนี้ Taylor Swift ดีโอ้โหโด่งดังมากนะ
อืมอืม
ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันแต่ทุกคนต้องมีความฝันที่แข็งแรงจนว่าเป้าหมายที่ชัดเจนอย่าฝันแล้วก็แบบแล้วก็ไปดูถูกตัวเองว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอเฮ้ยเดี๋ยวอย่างงู้นเดี๋ยวมีงานเดี๋ยวมีภาระเดี๋ยวเรื่องเงินอะไร
อืม อืม
ไม่เขียนก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะ
อืม
เริ่มต้นอะไรก็ได้จากจุดเล็กๆก่อนเนาะ
ฮะ ก็อย่างถ้าเรายกตัวอย่างอย่างรูปธรรมตัวคุณเฟิร์นเองหรือผมเองเนี่ยเราก็มีความฝันเยอะแยะอย่างที่ว่าแต่บางครั้งเวลาตัดสินใจว่าเราจะเดินไปสู่เป้าหมายแปลงความฝันให้เป็นเป้าหมายเนี่ยมันอาจจะเป็นการหยิบความฝันบางอันเท่านั้นเองนะบางชิ้นเท่านั้นเองนะมาทำ
ค่ะ ใช่ ใช่
แต่บางชิ้นเราก็ยังปล่อยมันไว้ก่อนนะว่า
อือ พักไปก่อน
รอฉันพร้อมก่อนแล้วฉันจะทำ
<laughs>
ก็เอาไอ้ที่เราเห็นว่าเราทำได้แน่ๆแล้วเป็นแรงปรารถนา
ใช่ค่ะ
อย่างสูงสุดของเรา แล้วเราตั้งใจจะทำมันจริงๆเนี่ยไอ้
อืม
ครบองศาเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่ามันเกิด
ถูกต้องค่ะ
เพราะนั้นไอ้เรื่องทางการเงินเนี่ยมันอย่าไปรอผมว่าเราต้องตั้ง
เริ่มเลย
เป้าหมายซะให้ชัดเจนนะแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองทำได้แล้วก็เดินหน้ารับรอง
อืม สำเร็จแน่
สำเร็จแน่ถึงมันจะโอเคบางครั้งมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างมันหนทางมันไม่ได้
ใช่ โรยด้วยกลีบกุหลาบ
โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ค่ะได้ค่ะมีประชาสัมพันธ์ทิ้งท้ายนะคะเป็น
ครับ
lifestyle tips ค่ะจากเครื่องดื่ม Star Infinity Cosme Drink นะคะเป็น5ข้อเช็คอาการข้อเข่าเสื่อมนะคะอยากจะตามความฝันก็ต้องสุขภาพแข็งแรงด้วยแม้ว่าโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจะเกิดกับคนสูงวัยนะคะแต่ว่าคนอายุน้อยๆก็เป็นได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีหลายปัจจัยที่จะทำให้เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะซึ่งตอนนี้ถ้าใครปวดเข่าเจ็บเข่าก็ต้องเริ่มสงสัยแล้วว่ามีโอกาสที่โรคนี้จะมาเยือนนะคะอาการที่บ่งบอกก็คือ1มีเสียงดังก๊อบแกรบเวลาเคลื่อนไหวพี่โก้เช็คตัวเองด้วยเนาะ
อืม ผมก็เริ่มเป็นแล้ว
2 <laughs> มีปวดเข่านะคะเวลาเดินหรือว่าต้องเคลื่อนไหวปวดข้อเวลา มีการเดินเนี่ยมีรอบๆข้อจะรู้สึกปวดนะคะหรือว่าเวลานอนรวมถึงข้อบวมหรือผิดรูปจากกระดูกที่งอกขึ้นมานะคะซึ่งก็เกิดจากการสลายและสึกหรอของกระดูกอ่อนบริเวณข้อทำให้มีปริมาณลดลงจนเกิดเสียดสีขึ้นนะคะของกระดูกแข็งแล้วก็เกิดอาการบวมอักเสบไม่สามารถใช้งานได้ในท้ายที่สุดแต่ว่าบรรเทาได้ถ้าเรารักษาตรงจุดนะคะสัปดาห์หน้าจะมาคุยกันนะคะว่าแล้วเราจะรักษาข้อเข่าเสื่อมด้วยวิธีใดได้บ้างวันนี้พอรู้อาการไปก่อนนะคะซึ่งข้อมูลก็มาจากเครื่องดื่มคอลลาเจน
อืม ครับ
Star Infinity Cosme Drink ค่ะ by DHC ประกอบด้วยคอลลาเจน Q10 มากิเบอร์รี่นะคะให้ประสิทธิภาพในการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูบำรุงเซลล์ผิวอย่างแท้จริงค่ะ
ครับอ่ะก็ วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด8ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี IMF ก่อนตัดสินใจ